ครับ
ค่ะ
อย่างแบบนี้หลักสูตรในเรื่องของการเรียนการสอนมันจะมีการปรับให้เหมาะสมกับพื้นที่บ้างไหมฮะ
อ๋อเราจะมีตั้งแต่สอนผู้ไม่รู้หนังสือ เพราะว่าคนดอยเราเยอะเลยที่ยังไม่รู้นะภาษาไทย
ครับ
เราจะต้องเน้นภาษาไทยให้เยอะหน่อย
อืม ครับ
ใช้โครงการรักชาติรักภาษาไทยเข้าไป
นี่คือโครงการของที่นั่น
มัน ฮ่าฮ่ามันก็เป็นเรื่องของอ่าสร้างความรักชาติด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็รักภาษาไทยแล้วสื่อสารกับคนข้างล่างได้รู้เรื่องนะคะ
ครับ
อันดับแรก
อืม
อันที่สองจริงๆอ่ะหลักสูตรก็ไม่แตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่าด้วยพื้นฐานของเขาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา
อืม
มากกว่าคนข้างล่าง
อืม
แล้วก็ก็ดีอย่างเช่นน้องเขาเป็นเผ่าอาขาเนี่ยเขาจะสามารถสื่อสารและก็สร้างความเข้าใจกันได้เร็วนะคะครูเราก็จะต้องมีทักษะพิเศษ
ครับ อืม ครับ
ที่ไม่เหมือนครูข้างล่าง
ยังไงครับ
นะคะ
ยังไงครับทักษะพิเศษ
ต้องมี ต้องมีเทคนิคการเรียนการสอนต้องพูดชาวเขาได้บ้าง ต้องต้องเข้าใจวัฒนธรรมวิถีชีวิตเขา
อ๋อ ครับผม
นะคะแล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องมีใจใจนี่สำคัญที่สุด
อืม ครับ
บางคนที่เขาอยู่ได้ไม่นานเขาลำบากเนี่ยอยู่ไม่ไหว
อืมครับ
เพราะบางที่มันไม่มีน้ำไม่มีไฟบางที่ช่วงฤดูฝนเนี่ยทางลำบากมาก
อืม
นะคะ ครูก็เดือนหนึ่งลงมาครั้งหนึ่งก็จะเอาอาหารอะไรขึ้นไปทานเนี่ยก็ต้องมีใจรักอันนี้คือสำคัญ
อืม ครับ
ทีนี้เราก็พยายามจะส่งเสริมหลาย ๆ อย่างในเรื่องของอาชีพปากท้องเขา
ครับ
ก็เข้าไป แล้วเรื่องของเครือข่ายก็สำคัญต้องช่วยกัน
อืม
ที่นั่นเราจะเป็นพวกเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าคุณหมอตำรวจทหารนายอำเภอต้องมาคลุกกันหมดนะคะ
ครับ
ต้องช่วยกันแล้วต้องมีเครือข่ายสร้างเครือข่าย เพื่อการทำงานร่วมกัน
ครับ
เพราะเหมือนมันเหมือนร่วมทุกข์ร่วมสุขอะค่ะ
อืม อื
นะคะและที่สำคัญต้องให้กำลังใจน้องๆเขา
ม ครับผม
นะคะ
นะฮะ โดยการที่มีกำลังใจต่างๆ
ค่ะ
ทำให้ทุกท่านผมว่าอย่างสิ่งแรกที่สำคัญคือจิตใจก่อน
ใช่ค่ะ
หัวใจก่อน แต่ละคนมีใจรักที่จะเป็นครูสอนจริง
ใช่ ค่ะเขามีใจรักค่ะ
ๆ นะครับ แต่ละท่านปรับตัวยังไงบ้างครับ กับการที่ไปใช้ชีวิตอยู่ด้านบน
เอ่อผมก่อนนะครับ
ครับผม
อ่าอะไรคะ
ครับ อ่าสำหรับผมนี่อ่ะเมื่อกี้เห็นเพื่อนเขาเล่าว่าแต่ก่อนนี่ก็ทำงานจากข้างล่าง
ครับ ครับ
จริงๆนี่แต่ก่อนนี้ผมก็ทำงานด้านโฆษณาไปก่อนครับ
ฮะ
ขึ้นไปก็ทำงานแค่หนึ่งปีอ่าชีวิตที่เราทำงานในสตูดิโอนี้มันมันสะดวกสบายใช่ไหมครับเข้าไปก็มีห้องแอร์
ฮะ ครับ
แต่พอเราขึ้นไปข้างบนอ่ะจะ
อันนี้พูดพูดไปถึงทีมงานเราด้วยทุกคนหรือเปล่าครับ ว่า
<laughs> ไม่ใช่
สะดวกสบายทำงานในห้องแอร์ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ ครับแบบนี้ที่หมายถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วทีนี้พอขึ้นไปข้างบนเอาวิถีชีวิตที่เราเปลี่ยนไปนะครับ
ครับผม ครับ
เราไปอยู่กับธรรมชาติไปอ่าเรียนรู้กับเด็กๆเนี่ยผมชอบมากที่จะเรียนรู้ทางด้านภาษานะผมจึงเน้นอ่าเพราะว่าเด็กข้างบนจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้
อืม อืม
อ่าการเรียนของเราก็คือแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอย่างเช่นว่าไปไหนมาอะไรอาขาบอกอ่ะใกล้เลยแล้วก็อ่าใกล้เลยใช่ไหมครูก็ไปไหนมาเขาก็จะเริ่มเรียนรู้กับเรา
ครับ อืม อืม
นี่ครับ
ครับ เพราะปัจจุบันนี้คุณครูผมว่าก็ก็คือจะคุยไปทางนั้นมากกว่าทางภาษาไทยด้วยนะ ผมรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> เริ่มจะชัดเจนขึ้น
พี่ว่าป่ะพี่เป็นคนในพื้นที่นะ
ครับน่าน่าน่าจะเป็นนะครับพยายาม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
พยายามศึกษา
ครับ <chuckles>
<laughs> ผมว่ารู้รู้ลึกซึ้งเลยแหละอะไรอย่างนี้
ครับ <chuckles>
นะครับถ้าอย่างการเรียนการสอนในการลงพื้นที่ของแต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างครับอย่างของคุณพี่เป็นยังไงบ้างครับ
การเรียนการสอนของ
อย่างคุณพี่นี่คือสอนอะไรบ้างครับ
ก็ทุกทุกทุกหมวดวิชาที่เปิดสอนนะคะ
อืม
คือจะเป็นที่ปรึกษาให้กับ ผู้เรียน
ครับ
ค่ะแล้วก็การขึ้นลงก็ หยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการแต่ถ้าหากว่ามีภารกิจพิเศษในพื้นที่
อืม ครับ
หรือว่าทางที่ว่าการอำเภอเราก็จะเข้าร่วมได้ทันทีถือว่าทำงาน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้ค่ะการเป็น
อืม
ชีวิตของครูดอย
ครับ
จะต้องพร้อมเสมอ
อืม
พร้อมที่จะดูแลชุมชน
ครับ
ดูแลทั้งหมดทั้งมวลที่เรารับผิดชอบค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่า ทางทางบนดอยเนี่ยจะไม่มีการกำหนดว่าการเรียนรู้จะเกิดขึ้นช่วงไหนคือมันเป็นการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆค่ะ
ตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่
ครับ
ชีวิตครูดอยที่ไปสัมผัสเจ็ดปีนี่ประทับใจมากๆเลยว่าเราจะต้องเป็นคนที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อชุมชน
ครับ
เพื่ออำเภอแม่ฟ้าหลวงของเราประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ ต้องทันสมัย
ค่ะ
ตลอดเลย
ต้องต้องรู้ข่าวสารข้อมูลอะไรมันเหมือน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันเราเป็น key man อะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าทุกอย่างเขาจะถามเราหมด
อืม
ค่ะเขาจะ
ปรึกษา
ครับ
ถามหมด
แม้แต่เลือกตั้งเขาบอกครูเอาคนไหนดีแต่ครูก็บอกไม่ได้นะ
<laughs> ผมนึกว่าผอบอกไปก็จะออกอากาศด้วยโดนแน่
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> นะครับผมอ๋อคือเราก็ค่อยๆสอนเขาทุกอย่างในวิถีชีวิตของเขาเลย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะครับอืม
ทักษะชีวิตความอยู่รอดปลอดภัยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรเข้ามาเยอะแยะนะ
ครับผม
แม้แต่เรื่องของอินเทอร์เน็ตแต่เรายังขาดคอมพิวเตอร์อยู่นะตอนนี้ <laughs> อ่าอ่าก็
อ๋อยังขาดเหรอฮะ
ค่ะ
ก็อยากได้เพราะหลายแห่งอยากได้ก็ต้องให้เขาได้เรียนรู้อะไรที่ทันสมัยขึ้นให้เขาทันมีทักษะชีวิต
อืม ครับ อืม ครับผม
นะคะหลายๆอย่าง
ก็รอดูครับเผื่อสามจี
ค่ะ
จะมานะฮะเอาเราไปพูดเรื่องเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องนี้ดีกว่า
เข้าจะมา เปลี่ยนเรื่อง
เอาคุณครับท่านพลครับผมถามเรียนถามแล้วกันครับอย่างการสอนอย่างคุณที่จบมาทางด้านไหนฮะ
จบทางการศึกษาบัณฑิตเลยค่ะ เอกการประถมศึกษาค่ะ
อืมก็คือสอนทุกวิชาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะสอนทุกวิชาคือจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่ากลุ่มเป้าหมายของเราค่ะกลุ่มเป้าหมายของเรานี่มีตั้งแต่เด็กค่ะ
ครับ
คือเป็นเด็กปฐมวัยที่ ในในระบบยังไม่สามารถรับรับรับเข้าไปดูแลได้ หรือว่า
ครับ
ทางในในศูนย์เนี่ยในสชแต่ละแห่งเนี่ยในในหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ไม่มีศูนย์เด็กเล็ก ไม่มีคนเข้ามาดูแล
อืม
ตรงนี้เนี่ยทางกศนจะรับรับผิดชอบดูแลให้ค่ะตั้งแต่จัดอาหารอาหารกลางวันจนถึงจัดการเรียนการสอนทุกอย่างเลยค่ะค่ะแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือจะเป็นกลุ่มนักศึกษาสายสามัญค่ะ
อืม อืม ครับ
นักศึกษาสายสามัญคือคือเป็นเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ แล้วเขาขาดเขาเขาเขาพลาดโอกาสทางการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องส่งเสริมให้เขาได้เรียนกศนด้วยค่ะ แล้วก็กลุ่มที่เป็นภารกิจหลักก็คือเป็นกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกับหน่วยงานราชการเลยค่ะ
อืม ครับ
ที่เราจะต้องไปส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้เขาสามารถติดต่อกับทางราชการได้ค่ะ
อืม อืมนะครับเพราะว่าเราคงเลี่ยงที่จะติดต่อในส่วนของราชการไม่ได้อย่างน้อยก็ต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาลอะไรแบบนี้เราก็
จ้ะ อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องเข้าไปอยู่แล้วในส่วนของอำเภอก็ต้องเข้าไปเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะรู้รู้หนังสือได้เลย
อ่าแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียนเรียนรู้ได้เยอะแล้วค่ะ
รู้ค่ะ คือเรา
อืม
เราสอน
เราแบ่งแยกย่อยด้วยค่ะ
ครับ
ว่าเป็นหลายกลุ่ม
อืม
ถ้าผู้ไม่รู้หนังสือก็มี
ไม่รู้
ครับ
ฟังได้
อืม
อืม
ฟังฟังได้
แต่เขียนไม่ได้
แต่ว่าเขียนไม่ได้ค่ะ
เขียนไม่ได้
อืม
ค่ะ ฟังได้เขียนไม่ได้หรือไม่ก็ฟังพูด ฟังพูดได้
ครับ
อ่านเขียนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบ่งกลุ่มแล้วก็ต้องจัดการเรียนการสอนตามลักษณะผู้เรียนค่ะ
อืม ครับผมอย่างที่ท่านผอบอกจริงๆนะฮะเพราะว่าครูแต่ละท่านต้องมีลักษณะพิเศษ
ค่ะ ต้องเก่ง
ผมว่าพิเศษจริงๆ แล้วก็เป็นการรู้แบบตลอด
อ่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่ใช่อืม
นะฮะ อย่างท่านต่อไปครับ อย่างการสอนของคุณพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วนะฮะ
อาชีพ
การสอนนั่นนะคือจริงๆแล้วมันในในเมื่อหลักสูตรเก่านะฮะมันมันก็จะมีอยู่เป็นเป็นวิชาบังคับแล้วก็วิชาพื้นฐานเนาะแต่ในในด้านของ
ครับ
ทักษะชีวิตอะไรต่างๆที่ว่าเราจะถ่ายทอดให้กับคนบนดอยนะ
อืม ครับ
มันก็จะมีอยู่หลายแขนงอยู่เหมือนกันนะฮะ ติดใจ ยุทธศาสตร์ของกศนข้อหนึ่งก็คือว่าลุยถึงที่ตอบโจทย์ในใจผู้เรียน
ลุยถึงที่ตอบโจทย์ในใจผู้เรียนอื
ตรงนี้ ครับตอบโจทย์ในใจผู้เรียนตรงนี้ คือถ้าว่าเราไปสัมผัสกับชุมชนจริงๆนะเขาจะถามมา
ม
คำถามไหนที่เราตอบได้เราเราก็จะตอบให้เราก็จะอำนวยความสะดวกให้ส่วนคำส่วนคำถามไหนที่เราตอบไม่ได้เราก็จะไปหามาเพื่อเพื่อที่จะได้มาซึ่งคำตอบนั้น ให้กับ
อืม
อืม
พวกเขานี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ
อืม ครับ เหมือนเป็นการเรียนรู้ของครูด้วย ครูก็ต้องไม่หยุดที่
ใช่
ครับใช่ครับ
จะเรียนรู้เช่นเดียวกัน
ครับใช่ครับ
นะครับ คุณพี่ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ การเรียนการสอนของคุณพี่
สำหรับในพื้นที่ที่สชชที่ปฏิบัติงานอยู่นะคะ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่เป็นเป็นกลุ่มเด็กปฐมวัยอย่างที่น้องเขากล่าวไปแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีนักศึกษาสายสามัญตรงนี้เราก็จะนัดนักศึกษาสายสามัญนี้จะมีทั้งระดับประถมมต้นมปลาย
อืม
ก็จะเป็นทั้งเยาวชน แล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่
ครับ
ที่พลาดโอกาสแล้วก็ด้อยโอกาส แล้วเขาก็มาเรียนกับกศนของเรากศนเราก็จะไปช่วยยกระดับการศึกษาของเขา ให้เขาสามารถที่จะ ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้นะแล้วก็จะมีกลุ่มผู้ใหญ่ กลุ่มผู้สูงอายุอะค่ะ
อืม
ก็เราก็จะแบ่งเวลาจัดกิจกรรม อย่างตอนกลางวันเนี่ยเราจะสอนเด็ก แล้วก็ตอนเย็นหรือว่าตอนกลางคืนเราจะสอนผู้ใหญ่ แล้วส่วนของนักศึกษาสายสามัญเนี่ยเราก็จะนัดมาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ครับ
ค่ะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเราเรามีกิจกรรมเสริมเราก็ให้เขามาทำกิจกรรม
อืม
อย่างเช่น กิจกรรมกปชกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนอย่างนี้ค่ะแล้วก็
อืม
เอาตัวนี้เข้ามาเสริมกิจกรรมตรงนี้
ครับ
ก็นักศึกษาส่วนใหญ่ก็มีทั้งที่อยู่ในหมู่บ้านของเรา
ครับ
แล้วก็หมู่บ้านข้างเคียง ค่ะเขาก็เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์กศนของเราอะค่ะ
อืม ครับผมนะครับเอาละครับพี่ครับการทำงานเป็นยังไง ของพี่นี่แตกต่างไหมครับเพราะว่าพี่เป็นคนในพื้นที่ด้วย
ครับอ่าโดยโดยโดยปกติก็ความแตกต่างไม่ไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยแตกต่างแต่ของผมนี่
ครับ
อาจจะมีแต่ผู้ใหญ่กับอ่าแล้วก็ผู้เป็นสายสามัญนะครับ
อืม
เด็กๆไม่มีครับ
ครับ
แต่ของผมจะแตกต่างก็คือผมจะไปหมู่บ้านบริวารที่ครูเขาอ่าอาจจะจะห่างไปหน่อยผมจะลุยถึงที่หมู่บ้านบริวาร
หมู่หมู่บ้านบริวารก็คือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง
แล้วก็หมู่ ใกล้เคียงหมู่บ้านต่างอื่นที่ที่ยังไกลหน่อยเ
ใกล้เคียง
อื
พราะผมอาศัยที่ว่าผมพูดภาษาต่างถิ่นได้
ม ครับครับ
แล้วก็สามารถไปตรงนี้ก็ อ่าอาจจะรวมถึงกับผู้ใหญ่ตรงที่ว่าเป็น อ่าคนอายุเยอะมากกว่า
ครับครับ
ผมก็อาจจะไปสอนในตรงจุดที่ว่าในในในด้านในด้านภาษาแล้วอาจจะเป็นของวัฒนธรรมด้วย ตรงนี้ก็
อืม
ในหมู่บ้านบริวารครับเพราะจะลุยจะลุยจะลุยถึงที่ในตรงนั้นครับ
ครับผม นะครับ ผมสังเกตแล้วก็แต่